ครับเพื่อนๆ present ฝรั่งที่สวนครับ ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆครับ ลูกละครึ่งกิโล2 ลูกโลครับ ครับ ก็มีสองสายพันธุ์ครับมีกิมจูกับสุยมี่ อันนี้น่าจะเป็นสุยมี่ไม่แน่ใจ เพราะตอนผมซื้อมาก็ปลูกใกล้ๆกันนะ แต่ว่าสุยมี่มันจะลูกใหญ่กว่าแล้วครับ สุยมี่เขาจะลูกกลมๆนะครับ ไม่ยาวครับ ต้นข้างกันนะครับ ไปปลูกข้างกันเลยก็ไม่รู้ว่าไหนกิมจูไหนสุยมี่ ไอ้สุยมี่เขาจะเป็นอยู่ยาวแล้วก็จะมี แป้นสีทองรู้สึกว่าจะ ใกล้ๆกันนะครับ แต่ ไอ้สุยมี่กับกิมจูนะแยกแยะไม่ออก อันนี้ก็เก็บหงเป่าสือมาครับนี่ครับ ลูกยังไม่ค่อยใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวมาผ่าดูกันครับ นี่ครับ present เห็นเลยครับ นี่เลยครับนี่โอ้โหเนื้อแดงเนื้อแดง เนื้อแดงนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติต้นนี้จะเป็นยังไง มันกิมจูคือไอ้หงเป่าสือคือกันแต่ว่ารสชาติจะไม่ค่อยคือกันครับ มันก็จะมีต้นหวานต้นเปรี้ยว รสชาติแต่ละต้นจะไม่คือกันครับ โอเคครับเพื่อนๆ คนไหนสนใจกิ่งพันธุ์ก็ทักทายสอบถามได้นะครับ ที่โคราชอำเภอเมืองตำบลบ้านใหม่ครับ สวัสดีครับ